ว่าอะไรเหรอว่าอะไร ฉันหิวข้าวอ่ะ นายพอมีตังค์ไหม เอิมฉันไม่มีตังค์สักกะบาทเลยอ่ะ เอิมก็ได้ถ้างั้น ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะพานายไปซื้อข้าวนะเจมส์นิว โอเค ไปกัน แต่ว่านะ เงินเดือนฉันยังไม่ออกเลยอะ แต่แต่แต่ก็ยังเหลืออยู่บ้าง แต่ฉันไม่เหลือเลยอะ เออเออเออเดี๋ยวฉันเลี้ยงก็ได้ เย้ขอบคุณครับ ลุงอายครับเอาก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยวที่ไอ้โล้นถ้วยนึงครับ โอเคได้เลย เฮ้ยลุงไอ้ไซตามะมันต่อมันแซงคิวผมอ่ะจริงด้วยเพื่อนเราจะปะกิโมงเฮ้ยไอ้ไซตามะแกแซงคิวคิวฉันทำไมนี่แน่ก็ไม่เพื่อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นมันอะไรกันวะไข่เอาจริงนี่คำเทพฉันหายไปแล้ว นี่แน่ นี่แน่ แกเหยียดหยามฉันเหรอ นี่แน่เออคอหักโอ้ยโอ้ยฉันกลายเป็นลิงบาบูนแล้วกังกุลิงลิงลิงจาลิงกังกูลิงกังกุลิงลิงลิงจาลิงกังกูลิงกังกูลุงเป็นไรไหมโอ้ยเฮือไม่เป็นไรหรอกเออไม่โนฉันต้องไปซ้ำเติมแล้ว ฝึกเท้าเอาจริง นี่แน่ วิชาฝึกเท้าเอาจริงกระดูกแขนเคล็ดนี่แน่ฮะนี่มันวิชาฝึกกับร้านอะไรไม่รู้เนี่ยทำไมมันถึงว่าจะปากิโมแบบนี้วะฮะเดี๋ยวก่อนนะฉันฉันฉันทำอะไรลงไปวะแล้วว่าจะปากิโมงฉันหายไปไหนสวัสดี ตามข่าวนะครับมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ ซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่า โดนโดนเกย์ตอกข้างหลังแล้วก็สลบไปนอน แน่นิ่งเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับตอนนี้ดูมันสิครับดูดูพวกมันสิเนี่ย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  มันดูมันสิวันวัชปกี่โมง